ทุ่งดอกผักฟันสิงโตที่แก่แล้วจ้า นี่ก็สิเป็นลักษณะนี่พี่น้องเห็นบ่นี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 ่เฮาเฮ็ดจังสีลมเพิ่นก็สิพัดมาเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะสวยงามตามท้องเรื่องจ้ะคุณน่ะ ความงามของเพิ่นน่ะ คุณน่ะ คุณน่ะอุ้ย เล่นม่วนม่วนเด้อจ้ะเด้อนี่เล่นม่วนขนาดนี้เฮ็ดจังซี่เนี่ย เนี่ย <laughs> นี่พี่น้องจ๋า ถึงแพทย์บ่เฮ็ดลมลมพัดมาเพิ่นก็ไปคือกันจ้ะจ้ะนี่ นี่เพิ่นก็ปิ้วไปไปขึ้น หม่องใดก็ แต่ว่าเพิ่นขึ้นง่ายค่ะอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะขึ้นง่ายง่ายเนี่ยแก่ไว้ค่ะ เม็ดเม็ดผักฟันสิงโตจ้ะนี่เป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะเนาะคุณน่ะ คุณน่ะเอ้ยงามขนาดเลย สวยงามมากจ้ะ ทุ่งดอกผักฟันสิงโต ดอกที่เขาแก่แล้ว สวยไปอีกแบบจ้ะนี่ สวยไปอีกแบบสีเหลือง นี่สีเหลือง สีเหลืองนี่คือดอกยังไม่แก่ นี่คือดอกที่แก่แล้วนะคะนี่ งามขนาดเลย พ่อแม่พี่น้อง สวยอันตรายนะคะ เนี่ย ดอกยังบ่หูแต่ว่างามคักงามแน่แต่ว่าอันตรายคักจ้ะนี่ ดอกขึ้นก็ดอกสโหนนะจ๊ะเนาะสวยอันตรายจ้ะ งามคัก สวยมาก